พี่น้องครับวันนี้ผมได้รับคำบอกเล่าดีกว่านะครับอย่าบอกว่าร้องเรียนเลยนะครับจากบรรดาบัณฑิตอาสานะครับบอสที่ไปสอบเป็นปลัดอำเภอในกลุ่มของผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบเนี่ยนะครับซึ่งก็ผ่านไปแล้วนะครับประกาศผลไปแล้วแล้วก็จะมีอยู่บางคนที่ผิดหวังนะครับสอบไม่ได้เนี่ยก็มาตัดพ้อต่อว่าก็มีการเล่นเส้นเล่นสายกันมีการใช้เงินใช้ทองอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลยต้องอธิบายบอกว่าการสอบโดยทั่วไปเนี่ยโดยหลักจริงๆแล้วเนี่ยนะครับทุกตำแหน่งนะครับคนได้สอบได้มากกว่า น้อยกว่าคนสอบตกนะหมายว่าคนสอบตกคนที่ผิดหวังเนี่ยมากกว่านะครับแต่คราวนี้คนผิดหวังเองเนี่ยถ้าจะใช้โอกาสนี้ในการสำรวจตัวเองนะครับว่าตัวเองบกพร่องตรงไหนอย่างไรเนี่ยนะครับก็จะมีประโยชน์ในคราวที่จะสอบในคราวต่อไปนะครับก็ต้องอันนั้นก็ต้องให้กำลังใจกันแต่ขณะเดียวกันเรา ก็คิดว่าเราทำได้นะครับแล้วก็ยังสอบตกว่าถูกกลั่นแกล้งหรือเป็นข้อสันนิษฐานต่างๆนี่นะครับทำให้เกิดการกล่าวหา บุคคลอื่นนี่นะครับอันนี้ก็ดูว่าจะอาจจะไม่เป็นธรรมหรืออาจจะขาดในข้อเท็จจริงนะครับซึ่งผมก็เป็นฝ่ายรับรองว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐในวันนี้เนี่ยไม่มีใครกล้าที่จะใช้วิธีการนอกแบบนะครับหรือหาผลประโยชน์ส่วนตัวนะครับหรือมีการ เล่นเส้นเล่นสายอย่างที่กล่าวถูกกล่าวหาเนี่ยนะครับเพราะวันนี้เนี่ยมันทุกอย่างมันสามารถตรวจสอบได้แม้กระทั่งผู้ที่เข้าไปร่วมสอบแล้วตัวเองสอบไม่ได้เนี่ยก็สามารถยื่นขอตรวจสอบคะแนนได้นะครับอันนี้เป็นระเบียบเลยนะครับขณะเดียวกันเราก็สามารถที่จะติดตามพฤติกรรมของบุคคลนะครับของที่คิดว่าน่าจะมีส่วนทำให้การสอบครั้งนี้เนี่ยนะครับไม่เป็นไปตาม แนวทางที่ถูกต้องนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องเพราะงั้นถ้าเรามีหลักฐานนะครับหรือมีพฤติกรรมหรือมีอะไรที่เป็นข้อสงสัยนะครับอาจจะบอกกล่าวมาที่ผมนี่ก็ได้ผมก็ยินดีนะครับแล้วก็สามารถที่จะตรวจสอบเรื่องนี้ให้มันกระจ่างชัดได้นะครับอันนี้ก็ ต้องบอกกล่าวกันนะครับครับในอีกส่วนหนึ่งครับเรื่องวันนี้ภาพข่าวจากบอสนะครับก็เป็นเรื่องของอำเภอแว้งของท่านนายอำเภอประยุทธ์ทองพุ่มนะครับก็มีเป็นภาพข่าวกิจกรรมเหมือนกับทั่วๆไปนะครับแต่ผมเห็นของท่านนายอำเภอประยุทธ์เนี่ยนะครับได้ใช้จำนวน ไปเดินในช่วงของ10 วันก่อนวันรอมฎอนนะครับก็มีการไปเยี่ยมครอบครัวคนยากจนอย่างเมื่อวานนี้ของอำเภอ ทุ่งยางแดงนะครับวันนี้ก็มาที่นราธิวาสนี่นะครับของอำเภอแว้งนี่นะครับมีอยู่ทั้งหมดออกทีเดียวเลยนะครับ3ตำบลนะครับมีที่ บ้านแอแวนะครับตำบลเอราวัณของท่านผู้ใหญ่ศรีระสาแดนะครับแล้วก็มาบ้านยะหออำเภอตำบลแม่ดงนะครับของผู้ใหญ่มูฮัมหมัดสุกรีสมาแอนะครับแล้วก็ต่อมาก็ตำบลคอเราะที่บ้านกระดูนงครับมูฮัมหมัดนอยะป่านะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็ในช่วงของการ เตรียมการรอมฎอนก็จะเป็นข้าวสารและก็น้ำตาลนะครับให้กับครอบครัวยากจนนะครับทั้ง3หมู่บ้านนี้ก็ประมาณทั้งหมด69ครอบครัวด้วยกันนะครับก็ทางท่านนายอำเภอก็มอบให้กับปลัดตำบลทีมงานเข้าไปแจกถึงบ้านเรือนทีเดียวนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวปฏิบัติของหลายๆอำเภอก็ดำเนินการอยู่นะครับขอชื่นชม ในการที่เข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในช่วงของเดือนรอมฎอนนะครับ